ข้างนอกเมื่อกี้น่าจะอยู่อยู่
มันมันกินมันมันกินแตงโม
เฟรม นู่นน้องเฟรมไปคุยกล้องกับหมาม้าก่อนเร็วน้องเฟรมมาดูอะไร นู่นปีนไปหาหมาม้าก่อนสิคะ
ตรงนั้นแหละ
ว้ายบ๊ายบายก่อนบงมือบ๊ายบายกล้องกัน
มันกินเกี่ยวอ่ะ
อ๋อน้องเฟรมมาให้อาหารลิงเหรอคะ
ค่ะ
ที่ไหนคะ เขาฉกรรจ์หรือเปล่า
มันมันกินน้ำ
มันกินน้ำได้ด้วยเหรอลิง เอาหยิบขนมให้มันเลย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
มีลูกแม่มันด้วยเหรอ
อ่าเปิดกระจกอ่าให้กับนายเอเหรอครับ ขนมนี่ด้วยเนี่ย อ่าให้มันเทใส่รวมกันเลย
โยนไปเลย
โอ้ยเยอะแยะเลย
เออไปเยอะแยะเลยไปเกาะข้างๆ โยนโอ้ย
มันไม่มา
มาไหมลูก
นี่กำลัง
มาแล้ว
มาแล
มา
มาแล้
้
ว
ว
โยนอีกโยนอีกแล้ว
ย่ำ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  ขยับไปให้ลูกให้ลูกมันให้ลูกน้อยมันดีกว่าลูก นี่ลูกตัวเล็กมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ลูกมันน่ารักไหม เต็มเลย
ลิงเบบี
เออเหมือนตอนกำลังท้อง
ใช่ป่ะลูก
โอ้ย
เลย
ลิงเบบีป่ะลูกอ่าให้มันเลย
เออ
โยนไปเล
ท้อง
ย โยน โยนเลย
อย่างนี้
เออโยนให้มันเลยมันหิวมันเอ้
โยนไปเล
ยมาเร็วมาเร็วน้องเฟรมมาเลี้ยงขนม
ย โอ้
ใช่ไหมคะลูกน้องเฟรมมาเลี้ยงขนม
ไม่เป็นไร
มากินกันเร็วๆเออ
ระวังถุงมันรั่วนะ
อย่าแต่มันสีโดดขึ้นมานี่เลย
เออ
เออปิดก่อนนะ
พอแล้ว
ได้ปะให้เนี่ย
มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กไม่กล้าเข้ามา
เออ
ตัวเล็กน่ารักอะตัวเล็กเจี๊ยกน่ารักไหมลูก ลิงเบบีหัวตั้งเดเลยใส่เยลด้วยเหรอ
ฟ้าจอดตรงแดดพอดีเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก มันสะท้อนเหรอ
อ้าวอ้าวใครมาวะ
จ่าฝูงมา จ่าฝูงลิงมาหรือเปล่าลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินกันเร็ว
อาบ้า
นี่ตัวใหญ่เนี่ย
เออ
ไม่ให้ใครกินเลย
ตัวใหญ่ขี้งกเหรอลูก ตัวใหญ่พ่อมันเปล่า
อาบ้า
ขยับไปข้างหน้าหน่อยปะ
เออป้า
เปลี่ยนที่ด้วยเอ้ยมันไล่คนอื่นเขาเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ นั่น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 นิสัยไม่ดีเลยใช่ไหมลูก
ต้องขยับ
พอยังมา
เออ
หายร้อนยัง
เอาไปเล
อ่า
ย
เฟรมหัวตากแดดเลย
เออไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
เอาไปเล ย
เออกินกันเลยกินกันเยอะๆเลย
กินกันเล ย
กินกันให้อิ่มเลย
กินกันเลย
กินกันเลย
เอาไปเลย
น้องเฟรมมาเลี้ยงขนม
ถึงแล้ว
โอ้เฮียเตรียมรถเลยวัน
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับไปกว่า
ลูกแม่มัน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 ชอบกินขนม
เดี๋ยวค่อยให้เขาไปดูดทีเดียวเลย
ถุงมันรั่วฮะ
อืมถุงมันร่วง
จะไป
เอาไป
เก็บไว้นานไง
มีกล้วยแต่บุกล้วยเด็ก
เอาไป
เออ
เอาไปกิน
เด็ดยอดให้มันได้หรอ
ลูกลิงเยอะไหมคะน้องเฟรมคุยกับกล้องหมาม้าหน่อยสิคะ
มันจะปอกเปลือกเป็นมั้ง
เฮ้ยเป็นเป็น อ่ะ
<laughs>
กินกล้วย
เออเอากล้วยให้ให้ลิงเลย
อืมชอบเลย
ให้ลิง
นี่นี่ของโปรดเลยนี
ลิง ลิงชอบกินกล้วยเห็นไหม
่โยนมาให้มันเลย
ตัวเล็กได้แล้ววิ่งไปแล้วน่ะ
ไปเลย
ให้ตัวอื่นด้วยนะลูก
ให้เบิดเลยบ่
อืม มาม่าคุยกับลูกหน่อยสิคะ เป็นไงสนุกเปล่า น้องเฟรมสนุกไหมคะ คุยกับกล้องมามาม่าสิคะ นู่นข้างหลังลูกมาม่าอยู่ข้างหลังค่ะ
ร้อน
มาม่าอยู่ข้างหลังลูก หันไปคุยกับกล้องสิคะ สนุกไหม ให้ป๊าป๊ามาพามาเที่ยวอีกเปล่าลูก
ร้อน
โอ้เดี๋ยวป๊าพาไปดูตรงนู้นดีกว่าลูก
ขยับร่มๆหน่อยนะเดี๋ยวร้อนๆตากแดด
มีกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มหนึ่ง มีกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ มาเลย
อืมพอแล้วมันขยับแดดแล้วขยับไปนิดนึง หัวลูกตากแดดเนี่ย
อืม
พอแล้ว
อ่า
โอ้ยขนมเพียบเลยไม่กินแล้วมั้งเบื่อแล้วมั้งเนี่ย
เออ ให้กล้วยเลย
มีแต่ขนมเต็มเลย
กินเปล่า
มันมันจับจริง
เออ มันชอบกินขนมกับกล้วยอะลูกเต็มเลยอ่ะ มาเลย มาเอากล้วยกันเร็ว
โอ้ถือหัว
เออ
เออ
กินกันใหญ่เลย